อ่ะสวัสดีครับก็วันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Mega Monster นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะมาสุ่มกาชาการันตีเทพกันนะครับแถมนะครับได้โปเกมอนเทพอีกหนึ่งตัวแถมได้เศษแดงอีกโหไม่รู้กี่สิบชิ้นนะฮะวันนี้ต้องมาฟาดให้หมดนะฮะโอเคก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ตามเกม Mega Mon นะฮะก็มารับในส่วนของรับชมนะฮะในส่วนของใน playlist ได้เลยนะครับมีหลากหลายคลิปมากนะครับอ่ะไปดูกันนะ ก็สืบเนื่องจากการรีวิวกิจกรรมไปนะครับ ก็มีเทพกิราติน่ากับเรจิกิกัสเข้าจนถึงวันศุกร์เลยนะฮะวันพฤหัสวันสุดท้ายนะครับก็ต้องสุ่มเพชรหน่อยนะครับต้องสุ่มกาชาหน่อยแต่ว่าผมสุ่มทำไมในเมื่อผมไม่ได้เล่นเรจิกิกัสไม่ได้เล่นกิราติน่าอ้าว ไม่ใช่ครับมันมีเงื่อนไขนะครับก็คือนี่เลย Diamond Rebate ตรงนี้ถ้าเกิดว่า ผมสุ่มกาชาวันนี้นะฮะเพราะว่าเรามีเวลาเล่นแค่นี้สามวันเหมือนกัน กิจกรรม Diamond Rebate มีเวลาสามวันเหมือนกันกาชามีเวลาสามวันเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นกิจกรรมคาบเกี่ยวกันเพราะฉะนั้นเองคือเป้าหมายของผมอ่ะไม่ได้ต้องการสุ่มกาชาแต่ต้องการใช้เพชร ต้องการใช้เพชรเพื่ออะไรเพื่อเอา Legendary สามสิบชิ้นกับ ตัวในคอสมาสี่ดาวเอามาตีบวกนั่นเองนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ ต้องจัดการซะหน่อยเพราะว่าผมมองจากกิจกรรมแล้วเนี่ยไม่มีกิจกรรมอะไรใช้เพชร เหมาะสมเท่ากับกาชาแล้วนะครับ เพราะว่ากิจกรรมอื่นๆก็ไม่มีอะไรมันมีแต่พวกเติมอย่างเดียว นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ผมเองเนี่ยผมมี ในคอสมาอยู่นะครับ กำลังปั้นอยู่ตอนนี้มีในคอสมาสี่ดาวแล้วก็ กำลังปั้นอยู่โดยที่ยังไม่ได้อัพอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ เนี่ยยังไม่ได้อัพอะไรอีกหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะ มาอัพกันเนี่ยผมไม่ได้อัพเลยนะแต่พลังก็เกือบ หกหมื่น แล้วถือว่าโคตรดีเนี่ยรูนเลินก็ยังไม่ใส่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เรา ตีบวกนะครับในคอสมาเป็นห้าดาวแล้วเนี่ย พลังจะพุ่งถึงแสนไหมนะครับ อ่าจัดไปวันนี้ จัดสักหน่อยนึงมากาชากันเลย ต้องใช้ครับผมต้องยอมใช้นะครับเพราะว่าถ้าไม่ใช้วันนี้ก็ไม่รู้จะใช้วันไหน <laughs> มา จัดไปเลยครับสิบครั้งเอาพื้นที่กระเป๋าเต็มเวนเอ้ย ไม่ <laughs> เป็นไรเราย่อยหินโซเอา ย่อยสักกี่ตัวดี อ้าวย่อยเลยเพื่อน เลย หินโซนี่แบบว่า อ่าไม่มีโปเกมอนแล้ว <laughs> อ่ามาสุ่มกาชากันดีกว่าเพื่อน จัดไปสิบครั้ง ถ้าออกก่อนก็ดีนะครับ จะได้ประหยัดเพชรนะครับ อ่าได้แมลงไฟมาตัวหนึ่ง อ่าได้ Legendary มาสอง สองชิ้นเลยนะครับ แล้วก็ได้กล่องมาหนึ่ง รอบก่อนนี่ผมได้กล่องมาสิบหก สิบเจ็ดกล่องนะ เยอะมาก อ่ะโอเคเรียบร้อย รอบที่หนึ่งผ่านไปนะฮะ ต่อไปครับรอบที่สองนะครับ อ๋อเอนเต้ไปได้เอนเต้มาตัวง เออเอนเต้ครับ ราชาไฟ อืม ดูมเฟรม อ่า อู้ได้กล่องมาสามกล่อง โอ้โห ได้ Legendary มาอีกหนึ่งเว้ย อ่า ต่อไปครับรอบที่สามนะครับ เรามาลุ้นกันต่อเลย รอบที่สาม รอบที่สาม โอ้โห นูเมกอน รู้สึกได้ Legendary มาสองอันเลยมั้งเนี่ย อืม Legendary สองกล่องหนึ่งนะครับ อ่ะ ผ่านไปสามรอบแล้ว เพชรเหลือเยอะนะฮะ ไปครับรอบที่สี่ มาแล้ว มาแล้ว เออตัวอะไรวะ อ่า ชุดทอ ได้กล่องหนึ่งชาร์จหนึ่งนะครับ ต่อไปรอบที่ห้า หมดไปแล้วนะครับ หมื่นเพชร ไอ้หมื่นสอง เกียร์ดอส อ่า โอ้โห กล่องสี่ Legendary หนึ่ง โอ้โห คุ้มจัด นะฮะ อ่า ห้ารอบผ่านไป เพชรยังเหลือ รอบที่หกจัดไป อ่า ซื้อทัจจะ อ่า ได้กูได้กล่องสาม รอบนี้ไม่ได้กล่องโคตรเยอะนะฮะ อ่า คราวนี้เนี่ยนะครับ รอบนี้จะเป็นรอบที่ไหนวะ อ้าว ลืมนับเลย รอบที่เจ็ดป่ะ รอบนี้มีสิทธิ์ออกการันตีนะครับ มีสิทธิ์ออกการันตีด้วย ออกก่อนอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ผมว่าไม่น่าไม่แล้วล่ะ เฮ้ย อ๋อ เป็นมันนิวร่านะครับ อ่า โอเค อ่า รอบต่อไปน่าจะเป็นรอบที่แปดแล้วนะครับ เพราะว่าเพชรผมหมดพอดีอ่ะ <laughs> อ่า รอบที่แปดครับ มาเลย ออกเลยครับ ออกมา ออกมา เฮ้ย กาดี้ เฮ้ย ยังไม่ออกเหรอ เอาดีๆ แต่ได้กล่องมาถึงห้ากล่องนะฮะ โอ้โห ยังดีเหลือเพชรนะฮะ เอามา ต้องออกแล้วมั้งรอบเนี้ย โอ้โห เมื่อกี้ผมนับผิดปะวะ อ่าออกเว้ย โอเค ผมไม่ได้เล่นเลจิกิกัสนะครับ ผมเล่น กิเลน่าแต่นะครับ กำลังจะคิดอยู่ว่าผมจะเอาเลจิกิกัสดีไหม เพราะว่าผม ไม่มีเลจิกิกัสในสมุดนะฮะ คือกิเลน่าผมไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะฮะ ผมก็ทำสี่ดาวไว้นะครับ ผมเล่นเป็นฮูป้า เล่น มาชาโด เล่นลูนาร่าแทน แต่กิเลน่ากิเลน่าผมก็มีนะครับ นั้นรอบนี้ผมขออนุญาตแหวกแนวแล้วกัน ผมจะสะสมโปเกมอน S บวกในสมุดให้ได้เยอะๆนะครับ ให้ได้เกือบทุกตัวแล้วกัน นั้นผมขอเลือกเป็นเลจิกิกัสแล้วกันนะครับ เผื่อเอาไว้รีวิวให้น้องๆดูด้วย อ่ะ มา คือบอกเป็นแค่ทางผ่านนะครับ มาหูยได้กล่องโคตรเยอะ อ่ะ เหลือ สามพัน เพชร นี่ครับ แต่เราคือเราจะมาเอาอันนี้ครับ อือหือ นี่เลย เป้าหมายเราอยู่ตรงนี้ครับ เป้าหมายเราอยู่ที่ Diamond Rebate นี่เลยครับ โอ้โห สุ่มกาชายังไงได้เนคอสมานะฮะ ก็คือวิธีนี้เองนะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ เนคอสมาอีกแล้วนะฮะ อือหือ ถ้ามีเพชรอีกหน่อยนะ กดแม่งห้าหมื่นแน่ๆ ดูทรงอ่ะ โอ้โห ดูเรียบร้อยครับ เรียบร้อยไปเลย อย่าลืมครับมารับของด้วย โอ้โห พาร์ทผมจะเต็มแล้วมั้งเดือนเนี้ย พาร์ทจะเต็มแล้วนะฮะ โอ้ พาร์ทมันไประดับร้อยกว่าได้นะว่ะ อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วดูนะ กล่องเกิ่งอะไรเนี่ย เต็มไม่หมดนะฮะ ดูดิ กล่องโคตรเยอะนะครับ แล้วของเต็มกระเป๋าไปหมดนะฮะ แล้วดู Legendary ครับ สองร้อยชิ้นน่ะ ผมคิดดูเดี๋ยวผมได้โปเกมอนเทพกี่ตัว <laughs> คิดดูแล้วกัน แล้วไหนจะ Common Shard อีกนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามา ปลุกปั้นนะครับ ในคอสมา อันดับแรกเลยก็อัพดาวสิครับ รออะไร ใช่หรือไม่ ห้าดาว ฟรีๆ สายฟรีก็มีได้ บางคนนี่สิบดาวแล้วนะ เออ ก็เดี๋ยวค่อยตามอัพตามแก้กันนะฮะ ตรงนี้ อื้อหือ เนี่ย ดิ อัพไปดิ เปิดใช้งาน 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 เห็นไหม เปิดใช้งาน สุดยอดครับผม หมดเกลี้ยงเหรอ เปิดใช้งาน โอเค อันนี้แค่เปิดใช้งานเฉย ชิปนี่ก็อัตโนมัติใช่ไหม เห็นปะ เฮ้ย อุ้ย ก็เจ๋งอ่ะ นี่ไง เอาเข้าเลยฝังเลย เอาเข้าไปฝังเลย เห็นปะ อันนี้แบบใส่อย่างเดียว อัปเกรดที่หลัง เดี๋ยวผมค่อยไปคัดก่อน ว่าผมจะได้บัฟอะไรบ้าง แต่ผมขออนุญาตใส่ไปก่อน อุ้ย สีทองก็มาเหอะลูกพี่ <laughs> เนี่ย insert auto ไปดิโอ้โห เฮ้ย สีทองมาจากไหนวะ ทองล้วนด้วย ผมได้มาตอนไหนวะ ผมจำไม่ได้ <laughs> โอ้ย สายอวยนี่หว่า อืม ไม่ได้อัพเลยลูกพี่ รออะไรครับท่าน รออะไรครับท่าน ผมบอกแล้ววันนี้ แต่เกือบแสนอ่ะ เอาดิ เจ็ดหมื่นแล้ว สตาร์อัพอีกต่างหาก ยังไม่เกี่ยวกัน โอ้โห เลเวลขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็ล้างไป อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  โอ้โห ยอดครับ อันนี้ก็จะเป็นบวกสองละ ทักษะก็อัพไปแล้วนะฮะ อันนี้ก็อัพได้เนี่ย โอ้โห ในคอสมา จัดไปเลยครับ รออะไรอ่ะ อือหือ แม็กกี้ แม็กกี้ โอ้โห แม็กกี้ไปดิ แปดหมื่นเข้าแล้ว โอ้โห มาแล้วบวกสามครับพี่น้อง โดนไปเลยครับ ไม่เต็มให้รู้ไป โอ้โห แปดหมื่นเข้าให้ ของหมดก็ไปถ่ายโถถ่ายโอนเอา <laughs> เขาเรียกว่าเต็มแม็กเต็มหน่วย <laughs> โอ้โห สุดยอดนะครับ แค่นี้ก็แปดหมื่นกว่าก็ถือว่าเยอะแล้วนะฮะ นี่ยังไม่ได้อัพอีกนะ อีกหลายอย่างนะครับที่ยังไม่ได้อัพนะฮะ จะอุปกรณ์ไหนจะประดับอะไรอีก อุปกรณ์อุปกรณ์สวมใส่ก็ยังไม่ได้ถือนะครับ เยอะนะครับ โอ้โห อ่ะนี่ตรงนี้อีกนะครับ แซดเซิร์ตอีกนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ มันมีระบบใหม่เพิ่มเติมเข้ามา อ่า ถือว่าคุ้มนะฮะ นี่ยังไม่ได้อัพเลย หัวจงหัวใจก็ยังไม่มีครับ ผมว่าดันได้ถึงแสนนะ <laughs> อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ อ่า โปเกมอนที่เราได้มาวันนี้นะครับ ถือว่าคุ้มมากนะครับ Legendary อีกกึ๊บนะครับผม คิดดูแล้วกันผมมีอีก สองร้อย กว่าชิ้นเนี่ยจะ อัพดาวตัวไหนดีอะนะครับ เนคอสมาไหม ซีการ์ดไหม มาชาโดไหม นกวายไหมนะครับ ค่อนข้างหลากหลาย ตอนนี้อัปเดตสถานะนะครับ ซีการ์ดผม ใส่แปดดาวแล้วนะครับ สายฟรี วี พี ศูนย์นะ ไม่เคยเติมได้แต่บาทเดียวนะฮะ อันนี้ สิบสอง ดาวนะครับซัม นกวาย เจ็ด ดาว มาชาโด หก ดาวนะฮะ ลูนาร่า หก ดาว กวาง ห้า ดาว เนคอสมา ห้า ดาว ที่เหลือก็ประมาณ สี่ ดาวกันหมด โอเค ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ